วันจันทร์ที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบ นาฬิกา นายดุษฎีพรพระแก้ว หัวหน้าฝ่ายบริหารจัดการน้ำ สำนักงานชลประทานที่ สิบสาม และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุมคณะอนุกรรมการติดตามและวิเคราะห์แนวโน้มสถานการณ์น้ำ ในรูปแบบการประชุมทางไกลผ่านระบบเครือข่ายวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ รับสัญญาณจากห้องประชุมศูนย์ปฏิบัติการน้ำอัจฉริยะชั้น สาม อาคาร เก้าสิบเก้า ปีหม่อมหลวงชูชาติกำภูกรมชลประทาน โดยมีนายทวีศักดิ์ธนเดโชพล รองอธิบดีฝ่ายบำรุงรักษากรมชลประทานเป็นประธาน สำหรับสถานการณ์น้ำในพื้นที่สำนักงานชลประทานที่ สิบสาม อยู่ในสถานการณ์ปกติ ทั้งนี้ประธานในที่ประชุมได้กำชับให้โครงการชลประทานทั่วประเทศ บริหารจัดการน้ำด้วยความประหยัดและประณีต พร้อมสร้างการรับรู้สร้างความเข้าใจเกี่ยวกับสถานการณ์น้ำให้ประชาชนในพื้นที่ได้รับทราบ รวมทั้งเตรียมความพร้อมรับมือสถานการณ์น้ำตามแนวทางที่กำหนดอย่างเคร่งครัด ณ ห้องประชุมสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม ตำบลม่วงชุมอำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี ระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในวันจันทร์ที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบสามนาฬิกายี่สิบห้า นาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจยังโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านปิล็อกคี อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี ในการนี้นายพรชัยแสงอังสุมาลี ผู้ทรงคุณวุฒิด้านวิศวกรรมโยธา ด้านวางแผนและโครงการกรมชลประทานนายมนัสสุดพวงผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม พร้อมด้วยคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่สำนักงานชลประทานที่ สิบสาม เฝ้ารับเสด็จ ในส่วนของสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม และโครงการชลประทานกาญจนบุรี ได้ดำเนินการพัฒนาแหล่งน้ำให้กับโรงเรียนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยการสร้างฝายต้นน้ำลำธารพร้อมระบบส่งน้ำ และก่อสร้างถังพักน้ำและติดตั้งเครื่องกรองน้ำ ในวันอังคารที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา เก้า นาฬิกา นายพรชัยแสงอังสุมาลี ผู้ทรงคุณวุฒิด้านวิศวกรรมโยธา ด้านวางแผนและโครงการกรมชลประทาน พร้อมด้วยนายสันติศักดิ์ศรีวาริน ผู้อำนวยการส่วนวิศวกรรม สำนักงานชลประทานที่ สิบสาม และเจ้าหน้าที่สำนักงานชลประทานที่ สิบสาม เข้าร่วมรับเสด็จสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงเสด็จตรวจเยี่ยมศูนย์การเรียนรู้ตำรวจตระเวนชายแดนหลวงประกอบนิติสาร และท่านผู้หญิงถวิล ณ หมู่ที่สี่ ตำบลชะแล อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี วันพุธที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา เก้า นาฬิกา นางอรทัยธรรมศิริ หัวหน้าฝ่ายบริหารทั่วไป สำนักงานชลประทานที่ สิบสาม เป็นประธานในการเปิดประชุมสรุปบทเรียน After Action Review การเพิ่มศักยภาพด้านสวัสดิการรักษาพยาบาล ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยมีนางสาวพรยานีพรหมรักษา เจ้าพนักงานการเงินและบัญชีปฏิบัติงาน เป็นวิทยากร ซึ่งการจัดประชุมสรุปบทเรียนในครั้งนี้ เพื่อเป็นการทบทวนความรู้ และแลกเปลี่ยนประสบการณ์ด้านสวัสดิการการรักษาพยาบาล ณ อาคารจันทรคุปวิสุทธิเทวา ตำบลม่วงชุม อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี วันพุธที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบนาฬิกาสามสิบ นาที นายมนัสสุดพวงผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม พร้อมด้วยคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุมติดตามแนวโน้มสถานการณ์น้ำและการบริหารจัดการน้ำ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในรูปแบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ รับสัญญาณจากห้องประชุมศูนย์ปฏิบัติการน้ำอัจฉริยะชั้น สาม อาคาร เก้าสิบเก้า ปี หม่อมหลวงชูชาติกำภูกรมชลประทาน โดยมีนายเฉลิมชัยศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธานซึ่งในการประชุมครั้งนี้เพื่อเป็นการติดตามสถานการณ์น้ำและร่วมเสนอแนะแนวทางการบริหารจัดการน้ำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ห้องประชุมศูนย์ปฏิบัติการน้ำอัจฉริยะสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม ตำบลม่วงชุม อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี วันพุธที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบนาฬิกาสามสิบ นาที นางอรทัยธรรมสิริ หัวหน้าฝ่ายบริหารทั่วไป เป็นประธานการประชุมเพื่อจัดทำแผนพัฒนาบุคลากรด้านงานบริหารทั่วไป ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีนางสาวสุธิดากังสนานนท์ หัวหน้างานบริหารบุคคลและสวัสดิการเป็นวิทยากร ให้ความรู้กับเจ้าหน้าที่ของสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม เพื่อให้การดำเนินการจัดทำแผนพัฒนาบุคลากรด้านงานบริหารทั่วไปเป็นไปตามวัตถุประสงค์ มีประสิทธิภาพด้านการบริหารทั่วไป และเกิดประโยชน์สูงสุด ณ ห้องประชุมสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม ตำบลม่วงชุม อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี องคมนตรีลงพื้นที่ติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในเขตพื้นที่ภาคกลาง จังหวัดกาญจนบุรี ระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในวันพฤหัสบดีที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบนาฬิกาสามสิบ นาที พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรี ประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคกลาง และพลอากาศเอกจอมรุ่งสว่าง องคมนตรี รองประธานอนุกรรมการพร้อมคณะลงพื้นที่ติดตามและขับเคลื่อนการดำเนินงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี โดยมีนายบวรศักดิ์วานิชรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีพร้อมด้วยดรทวีศักดิ์ธนเดโชพลรองอธิบดีกรมชลประทานนายมนัสสุดพวงผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม พร้อมด้วยคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่สำนักงานชลประทานที่ สิบสาม ร่วมให้การต้อนรับโดยองคมนตรีและคณะลงพื้นที่โครงการอ่างเก็บน้ำห้วยแม่ตะกึงอันเนื่องมาจากพระราชดำริตั้งอยู่ที่บ้านหินตำบลสมเด็จเจริญอำเภอหนองปลือจังหวัดกาญจนบุรีซึ่งลักษณะโครงการเป็นเขื่อนดินใช้ระยะเวลาก่อสร้าง สี่ ปีเมื่อสร้างเสร็จจะสามารถช่วยเหลือพื้นที่เกษตรกรได้ประมาณ สามพัน ไร่ ราษฎรได้รับประโยชน์ สองร้อย ครัวเรือน จากนั้นคณะองคมนตรีได้ลงพื้นที่ติดตามผลการดำเนินงานโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยกระพร้อยอันเนื่องมาจากพระราชดำริตำบลหนองปลืออำเภอหนองปลือจังหวัดกาญจนบุรีเพื่อติดตามการดำเนินงานโครงการและปลูกต้นรวงผึ้งซึ่งเป็นต้นไม้ประจำรัชกาลที่สิบณบริเวณโครงการพร้อมปล่อยพันธุ์ปลาตะเพียนจำนวน หนึ่งหมื่น ตัวก่อนพบปะราษฎรที่มาให้การต้อนรับ และเยี่ยมชมแปลงเกษตรของนางสาวไพฑูรย์ศรีเวียงเกษตรกรผู้เปลี่ยนจากการปลูกอ้อยเพียงอย่างเดียวมาทำการเกษตรทฤษฎีใหม่หลังได้รับประโยชน์จากระบบส่งน้ำโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยกระพ้อยอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ในวันศุกร์ที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา เก้านาฬิกา องคมนตรีพร้อมคณะลงพื้นที่โครงการฝายทดน้ำบ้านหนองแดง อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ตำบลหนองกุ่ม อำเภอบ่อพลอย จังหวัดกาญจนบุรี โดยมีนายบวรศักดิ์วานิช รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี พร้อมด้วยนายไพศาลพงษ์นรพัฒน์ รองผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม นายพรชัยผู้พร้อมพันธ์ ผู้อำนวยการส่วนแผนงาน นายประสาทสุขอินทร์ ผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาท่ามะกา รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโครงการชลประทานกาญจนบุรี นายพงศักดิ์ฤทธิสมิทธิ์ ผู้อำนวยการโครงการก่อสร้างสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม ตลอดจนข้าราชการกรมชลประทานและเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องร่วมให้การต้อนรับ จากนั้นคณะองคมนตรีได้พบปะราษฎรในพื้นที่ที่มาให้การต้อนรับ และได้เยี่ยมชมแปลงเกษตรของนายเนตรหมอนทอง และนายสำเภารู้ระวัง เกษตรกรผู้ได้รับประโยชน์จากระบบส่งน้ำของโครงการ เดิมสามารถปลูกข้าวได้เพียงปีละหนึ่งครั้ง ภายหลังจากได้รับประโยชน์จากโครงการฝายทดน้ำบ้านหนองแดงอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ทำให้สามารถปลูกข้าวได้ปีละสองครั้ง และแต่ละครั้งได้รับผลผลิตเพิ่มเป็นสองเท่า ทั้งยังสามารถทำเกษตรแบบผสมผสาน ทำให้มีรายได้ที่เพียงพอและมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น วันพฤหัสบดีที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบนาฬิกาสามสิบ นาที นายอำนาจชูวงศ์ผู้อำนวยการส่วนบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษาสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม พร้อมด้วยนายพงศกร อุตตนางกูล ผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาแม่กลอง ให้การต้อนรับคณะจากสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ ในโครงการจัดทำผังน้ำลุ่มน้ำแม่กลอง ซึ่งทางคณะได้รับฟังบรรยายสรุปการบริหารจัดการลุ่มน้ำแม่กลอง ณ ห้องประชุมสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม จากนั้นคณะได้เดินทางไปลงพื้นที่บริเวณหัวงานเขื่อนแม่กลอง ตำบลม่วงชุมอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรี วันศุกร์ที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบนาฬิกาสามสิบ นาที นายมนัสสุดพวงผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม เข้าร่วมประชุมผู้บริหารกรมชลประทาน ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ ห้องประชุมทานทิพย์ ศูนย์หนึ่ง ชั้น สี่ อาคาร เก้าสิบเก้า ปีหม่อมหลวงชูชาติกัมพูกรมชลประทาน โดยมีนายทองเปลวกองจานอธิบดีกรมชลประทาน เป็นประธาน ในเวลาเดียวกัน นายอำนาจชูวงศ์ผู้อำนวยการส่วนบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษา สำนักงานชลประทานที่ สิบสาม พร้อมด้วยคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุมผ่านรูปแบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ ซึ่งการประชุมในครั้งนี้เพื่อติดตามผลการดำเนินงานตามนโยบาย อาร์ ไอ ดี Number One ความก้าวหน้าการปรับโครงสร้างกรมชลประทาน การปรับปรุงระดับตำแหน่งของบุคลากรให้สูงขึ้น การปรับปรุงสภาพแวดล้อมการทำงาน บ้านพัก และอาคารที่จอดรถ ผลการดำเนินงานประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม งบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และแนวทางการบริหารจัดการน้ำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ ห้องประชุมศูนย์ปฏิบัติการน้ำอัจฉริยะ สำนักงานชลประทานที่ สิบสาม ตำบลม่วงชุม อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี